Top Story บันทึกประเทศไทย รัชกาลที่ สาม เลิศล้ำเศรษฐกิจ
พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว พระมหาเจษฎาราชเจ้า รัชกาลที่สาม พระนามเดิมว่า พระองค์เจ้าทัพ เป็นพระราชโอรสพระองค์ใหญ่ในพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย และสมเด็จพระศรีสุลาลัย หรือเจ้าจอมมารดาเรียม เสด็จพระราชสมภพเมื่อวันจันทร์ที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันสามร้อยสามสิบ ณ พระราชวังเดิม ด้วยมีพระพักตร์ละม้ายเหมือนสมเด็จพระบรมอัยกาธิราช หรือปู่ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช จึงทรงเป็นที่สนิทเสน่หา ทรงผนวด ณ วัดพระศรีรัตนศาสดาราม แล้วเสด็จไปประทับจำพรรษา ณ วัดพลับ หรือวัดราชสิทธาราม บางกอกใหญ่ ธนบุรี เมื่อสมเด็จพระบรมชนกนาถ เสด็จดำรงสิริราชสมบัติแล้ว พุทธศักราช สองพันสามร้อยห้าสิบหก ทรงได้รับการสถาปนาเป็นพระเจ้าลูกเธอ กรมหมื่นเจษฎาบดินทร์ ทรงได้รับความไว้วางพระราชหฤทัยให้ดูแลราชการต่างพระเนตรพระกรรณ ให้ว่าราชการกรมท่า กรมพระคลังมหาสมบัติ กรมพระคลังสินค้า และกรมพระตำรวจว่าความฎีกา ทรงรอบรู้ในราชการบ้านเมือง เป็นแม่กองสร้างป้อมปราการหัวเมืองชายทะเลส่วนขวาในพระบรมมหาราชวัง และขัดตาทัพพม่าที่กาญจนบุรี ทรงส่งสำเภาไปค้าขายเมืองจีนเพื่อนำเงินมาแก้ไขความฝืดเคืองในราชการ สมเด็จพระบรมชนกนาถจึงตรัสเรียกว่าเจ้าสัวหมายถึงเศรษฐีร่ำรวยจากการค้านำเงินเข้าสู่ท้องพระคลัง ต่อมาวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันสามร้อยหกสิบเจ็ด พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย เสด็จสวรรคต โดยมิได้ทรงแต่งตั้งผู้ใดสืบราชสมบัติ เสนาบดี พระบรมวงศานุวงศ์ผู้ใหญ่ ต่างเห็นพ้องว่า พระเจ้าลูกเธอกรมหมื่นเจษฎาบดินทร์ ว่าราชการต่างพระเนตรพระกรรณมาช้านาน จึงกราบบังคมทูลเชิญเสด็จขึ้นครองสิริราชสมบัติ เป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่สาม แห่งพระบรมราชจักรีวงศ์ ขณะนั้นพระชนมพรรษา สามสิบเจ็ด พรรษา ทรงตระเตรียมบ้านเมืองป้องกันข้าศึกทางทะเล แต่งตั้งพระประยุรญาติที่ปรีชาสามารถดำรงตำแหน่งสำคัญสำคัญช่วยราชการมอบหมายหน้าที่สร้างเมืองป้อมปราการเรือและอาวุธยุทโธปกรณ์สร้างปืนใหญ่แสดงถึงแสนยานุภาพทางเรือในรัชสมัย โปรดให้ต่อเรือขนาดใหญ่สำหรับออกทะเลจำนวน แปดสิบ ลำใช้ในกรุงเทพ สี่สิบ ลำอีก สี่สิบ ลำส่งไปตามหัวเมือง สร้างปืนใหญ่จำนวนมากเรียกปืนรักษาพระศาสนาและปืนสัมมาทิฏฐิโดยนำนายช่างหล่อเหล็กมาจากเมืองจีนเตรียมป้องกันราชอาณาจักรในช่วงเวลานั้น ปีถัดมาโปรดให้ต่อเรือกำปั่นอีก สิบสอง ลำเพื่อใช้ในการลาดตระเวนในการป้องกันข้าศึก โปรดให้สร้างป้อมเพิ่มเติมเช่นป้อมไพรีพินาศป้อมพิฆาตปัจจามิตรที่เมืองจันทบุรี ป้อมคงกระพันป้อมเสือซ่อนเล็บที่เมืองสมุทรปราการและป้อมพิฆาตข้าศึกที่เมืองสมุทรสงคราม นอกจากนี้ยังมีป้อมที่ตำบลปากแพรกเมืองกาญจนบุรีตำบลเนินวงเมืองจันทบุรีและที่ตำบลท่าบ่อเมืองสงขลา การปกครองในครั้งนั้นแบ่งเป็นหัวเมืองชั้นนอกชั้นในและหัวเมืองประเทศราชได้แก่ลาวเขมรและมาลายู พุทธศักราช สองพันสามร้อยหกสิบเก้า เจ้าอนุวงศ์เมืองเวียงจันทร์ก่อกบฏโปรดให้สมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาศักดิพลเสพเป็นแม่ทัพไปปราบยึดเมืองเวียงจันทร์ได้สำเร็จในพุทธศักราช สองพันสามร้อยเจ็ดสิบ ต้องสู้รบกับยวนในดินแดนเขมรเรียกการศึกว่าอันนำสยามยุทธ ยืดเยื้อเป็นเวลา สิบห้า ปียุติในพุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบ สถาปนานักองค์ด้วงขึ้นเป็นกษัตริย์กัมพูชาตามธรรมเนียมของไทยพระนามว่า สมเด็จพระหริรักษ์รามาอิสราธิบดีเป็นผลให้อิทธิพลวัฒนธรรมสยามหลายประการเข้าไปงอกงามในกัมพูชา
โปรดติดตามตอนต่อไปใน Top Story บันทึกประเทศไทย รัชกาลที่ สาม เลิศล้ำเศรษฐกิจ